ครับสวัสดีครับพบกับผมครับช่องสไตล์บ้านๆ channel นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพามา ใส่ปุ๋ยไถกลบร่องมันนะครับเนี่ยมันนานะครับวันนี้มันนา ทางแถบเลยนะครับเนี่ยมาดูครับ มาดูรถไถ อาทีร้อยนะครับใส่ปุ๋ยอันนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับตามร่องนะตอนนี้ นี่มาดูครับร่องนี้ที่เขาไถแล้วนะครับดูตรงดิ่งเลยครับ สวยๆเลยหญ้ายังไม่ขึ้นครับตอนนี้ เขาก็เริ่มแล้วเพราะมันขึ้นไวครับตอนนี้ นี่ครับดู ตั้งฐานได้ดีมันก็โอเคนะครับ ตั้งฐานดีก็ดีเลย มันก็กินดีกินเสมอนะครับตอนนี้หญ้ามันยังไม่ขึ้น ถือว่าดีเลยครับ ดินกำลังเปียก พอดีเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ล้อตะขาบล้อเหล็กนะครับเป็นล้อเล็กนะครับเป็นไซส์เล็กนะครับ สำหรับเข้าร่องมันโดยเฉพาะเลยตัวนี้ นี่ครับ ฐานก็เป็นฐานไถธรรมดาครับปรับแต่งเอานะครับ ปรับแต่งเอา นี่ครับดูวิธี ดูครับกินสวยๆเลยมันกินสวยๆนี่ครับ ไถไม่ต้องรีบเพราะถ้าไถเร็วเกินไปมันก็ ขี้มันจะขึ้นมากบไอ้ต้นต้นมันครับต้นมันจะหักหักไปแล้วต้นนึง นะครับ ต้องค่อยๆไปเพราะมันกินเยอะกินลึกเกินไปเดี๋ยวต้องตั้งขึ้นอีก เดี๋ยว ไถเยอะรอบนึงก่อนเดี๋ยวเอาขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง มันจะได้กินน้อยกว่านี้นะครับมันขับได้เร็วกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ดินกำลัง เปียกๆชื้นๆพอดี ดินไม่แห้งเกินไปและไม่เปียกเกินไปกำลังพอดีเลยครับ ก็ค่อยๆไปแล้วตัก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 เนี่ยครับ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยรอบนี้ก็จะเป็นสูตรที่ผมใส่นะครับเป็นสูตร สูตรปุ๋ยที่ผมใส่ สิบแปดสี่ห้านะครับ สูตรนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบำรุงอะไรบ้าง ก็สูตรใครสูตรมันครับ แต่เขาบอกว่าใช้สูตรนี้โอเคอยู่ ก็เลยลองใช้ดูนะครับสูตรนี้ สิบแปดสี่ห้า สิบแปดขีดสี่ขีดห้านะครับ อันนี้มันมันนานะครับ ก็ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนถึงได้ถอน หัก ต้นหักแล้ว ยกล่องไม่เสมอนะครับร่องบางที่บางบางอันนี้มันก็แคบ ไม่ได้ยกล่องเสมอ บางครั้งมันก็ปีนนะล้อก็ปีนครับล้อเล็กนะครับเนี่ย ล้อเป็นล้อเล็ก มันก็ปีน นี่ครับขี้ดินที่มันกินนะครับ มันก็จะประมาณนี้ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้ พอมันกบสองข้างมันก็จะเหมือนใหญ่หน่อย มันก็วางพอดีครับ ร่องก็อยู่ประมาณเมตรเมตร สิบเมตรยี่ครับบางจุดบางร่อง แต่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับ ถ้าให้ดีอยู่ประมาณเมตรยี่หรือเมตรสามสิบกำลังพอดีเลยครับ ระหว่างร่องนะครับ ระหว่างต้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากระปุกเท่าไหร่แต่ถี่มากครับดู ถี่ยิบเลย นะครับก็ค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็พามาชม ทำนานะครับทำไร่ใส่ปุ๋ยกบร่องมัน นะครับมันนาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใครจะเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ